สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บิ๊กอยู่ที่ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ วันนี้เรามาไหว้พระที่วัดศรีโคมคำหรือว่าวัดพระเจ้าตนหลวง ภาคเหนือก็หมายถึงวัดพระใหญ่นั่นเองค่ะ พระองค์ใหญ่ๆก็คือพระเจ้าตนหลวงหลวงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระกันนะคะ วัดที่นี่เป็นวัดเหมือนเป็นวัดประจำอำเภอเมืองของจังหวัดพะเยานะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ในวัดก็จะมีหลายจุดนะคะ ซื้อธูปซื้อเทียนดอกไม้นะคะ ทำบุญหรือว่าใส่บาตรเหรียญสตางค์นะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดกันนะคะ เดี๋ยวบิ๊กจะเข้าไปใส่บาตร
108 บาทนะคะ
อย่างน้อยมาถึงที่วัดก็ทำบุญกันสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะบริจาคนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธา ตอนนี้นะคะบิ๊กก็ใส่บาตรจนครบ
108 บาทแล้วนะคะ
เงินที่เราใส่ก็คือจะเป็นเหรียญสตางค์แบบนี้นะคะ ทางวัดก็จะมีให้แลกแล้วแต่เราจะบริจาคนะคะ แล้วเราก็จะได้เหรียญสตางค์แบบนี้มาใส่บาตรให้ครบ ถ้าเราใส่ครบทุกบาทแล้วเหรียญเรายังไม่หมดเราก็สามารถวนกลับไปใส่จนเหรียญหมดได้ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ งั้นเดี๋ยวบิ๊กขอใส่ให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมรอบๆวัดกันนะคะ ว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปวาดนะคะ เป็นประวัติคร่าวๆของวัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง สมัยก่อนตรงนี้ก็คือจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะคะ เรียกว่าหนองนกเอี้ยงนะคะ หรือว่าหนองเอี้ยง แล้วก็จะมีตำนานพญานาคค่ะ ว่ามีพญานาคอยู่ข้างใต้ที่นี่ค่ะ ในวัดนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายขนมขายของของฝากของที่ระลึกเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ เห็นว่าจะมีรูปปั้นนะคะ ที่เกี่ยวกับนรกสวรรค์นะคะ ไปดูสักหน่อยค่ะ ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ บิ๊กเป็นคนพะเยานี่แหละค่ะ ตอนเด็กๆเคยมาที่วัดพระเจ้าตนหลวง แล้วก็มาดูโซนรูปปั้นมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินย้อนมาจากหน้าวัดนะคะ แต่ก็เดินมาอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะไปดูพระอุโบสถกลางน้ำนะคะ จริงๆมันไม่ได้อยู่กลางน้ำมากนะคะ เพียงแต่อยู่ติดกับริม Kwan Phayao นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่สวยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงที่พระอุโบสถกลางน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันนิดนึง ปลาจะเยอะเหมือนเดิมไหมเนาะ โอ้โห ไม่ค่อยออกมากันเยอะเท่าไหร่นะคะ ปกตินี้ปลาจะตัวใหญ่กันมากเลย อันนี้บรรยากาศเหมือนฝนมันจะตกนะคะ มืดๆครึ้มๆ ปลาไปหลบซ่อนที่ไหนกันหมดเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้อาหารปลาก็หมดแล้วนะคะ ทั้งนกทั้งปลาแบ่งกันกิน ตอนนี้เราคือจะไปเดินชมวิวรอบๆอุโบสถกลางน้ำกันนะคะ ซึ่งมันติด Kwan Phayao ตอนนี้ข้างในอุโบสถปิดนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปไหว้พระข้างในได้นะคะ เราก็เดินดูรอบๆนะคะ วันนี้ที่ Kwan Phayao ยังพอจะมีหมอกอยู่บ้างนะคะ เราเลยเห็นดอยไม่ชัดเท่าไหร่ ตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆมันจะเป็นดอยนางนอนนะคะ จะเป็นรูปเหมือนผู้หญิงนอนอยู่นะคะ ถ้าใครผ่านมาเที่ยวจังหวัดพะเยานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาไหว้สักการะวัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ แล้วก็เดินชมวิว Kwan Phayao ที่วัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ ถ่ายรูปก็สวยเหมือนกันค่ะ แวะมาทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารปลาได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บิ๊กต้องขอไปก่อน บรรยากาศมืดมากเหมือนฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวกลัวฝนตกใส่ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย